นี่คือเรียลิตี้เกมที่มีผู้เข้าแข่งขันมากที่สุด บนพื้นที่การแข่งขันที่ใหญ่ที่สุด เพื่อค้นหาชุมชนชาวนาต้นแบบที่ดีที่สุด Farm Channel ร่วมกับกรมการข้าว และโตโยต้าเสนอ รายการ The Farmer เกมเกษตรกรปีสอง สนับสนุนโดยโตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
สวัสดีครับ กลับมาพบกันเหมือนเช่นเคย กับช่วงเวลาของการค้นหาสุดยอดศูนย์ข้าวชุมชน ต้นแบบครั้งแรกของประเทศไทย กับรายการ The Farmer เกมเกษตรกรปีที่สองครับ คุณผู้ชมครับ สภาพพื้นที่ที่แตกต่างกันไปในแต่ละภูมิภาค เป็นปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งนะครับ ในการปลูกข้าวให้ได้ผลผลิตที่ดี และในเขตพื้นที่ภาคอีสานนั้นดินมีสภาพที่แตกต่างกันออกไปครับซึ่งทางผู้เข้าแข่งขันจากทีมศูนย์ข้าวชุมชน บ้านกะนัง อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ มีสภาพดินที่เป็นกรดครับ ซึ่งพวกเขาก็ได้ทำการแก้ไขปัญหานี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าไม่เพียงเท่านั้นครับ นอกจากที่แปลงนาของพวกเขาจะต้องประสบพบเจอกับปัญหาสภาพดินเป็นกรดแล้ว พวกเขายังมีปัญหาอื่นตามมาอีกครับ ปัญหาที่ว่านี้คืออะไร ไปติดตามกันครับ
อืม
จากการสำรวจแปลงนาของทีมศูนย์ข้าวชุมชนบ้านกันนังอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นอกจากจะพบปัญหาดินกรดที่เกิดจากการทับถมของปุ๋ยคอกแล้ว ในแปลงนาใกล้เคียงกันยังมีปัญหาของดินให้พี่ๆเขาต้องแก้ไขกันอีก
ดินไหนดินด่างดินกรดอ่ะ
เขาเรียกว่าดินเป็นดินด่าง
ดินด่าง
ทีนี้น้ำเวลามีน้ำมันจะไม่ซึมลงข้างล่างมันจะอยู่อย่างเงี้ย
อ่า
ถ้าเป็นดินด่างแบบนี้มันจะ
คือปรับได้ฮะ
ไม่ขึ้นเลยครับ
อันนี้วิธีแก้เฉพาะดินไอ้ตรงนี้แต่ก่อนเป็นปลวกใช่ไหม
จอมปลวก
ดินจอมปลวกนี่นี่
บางโพนมันจะมีเค็มมีด่าง อีกบาง โพนจะมี ด่างแล้วก็มีกรด มันแตกต่างกัน
มันออกขาวๆเนี่ยดินมันจะเป็นขาวๆเนี่ย หว่านข้าวยังไงก็ไม่ขึ้นหญ้าก็ไม่ขึ้นข้าวก็ไม่ขึ้นนะ หญ้าไม่ขึ้นข้าวข้าวก็ไม่ขึ้นมาซ่อมยังไงก็ไม่อยู่ไม่ขึ้นตายหมดมันก็ร่วนๆนะแต่ว่ามันข้าวไม่ขึ้นเลยหว่านยังไงก็ไม่ขึ้น ซ่อมยังไงก็ไม่อยู่
มาซ่อมดูผมว่า
ที่ต้นข้าวในบริเวณนี้ไม่เจริญเติบโตก็เพราะว่าก่อนที่จะทำการปรับระดับพื้นที่เพื่อทำการปลูกข้าวนั้นดินบริเวณนี้เป็นฐานของจอมปลวกนั่นเองก็ดินที่เป็นฐานจอมปลวกจะมีความแน่นทึบความสามารถในการดูดซึมน้ำน้อยมากดินไม่อุ่มน้ำขาดความชุ่มชื้นแล้วดินยังมีความเป็นด่างอีกด้วยซึ่งไม่เอื้ออำนวยต่อการเจริญเติบโตของต้นข้าวอย่างที่เห็นกันแหละครับ
พอได้อยู่บ้าง ช่วยได้ ก็วิธีแก้ก็มี ขี้วัวขี้ควายแล้วก็ขุดไม่หมด
ไอ้เนี่ยตัว คุณไม่หมดเหรอ
ไม่หมด ลักษณะแบบนี้อยู่ลึก
อืม
ไม่หมดถ้าถ้าเป็นดินเค็มมันจะขุดออกได้
อืม
ดินตัวนี้ขุดออกไม่ได้ ไม่หมดมันจะอยู่
ไม่หมด
อยู่ลึก
ก็ ก็ไม่รู้วิธีชาวบ้านกันตอนนี้ก็แก้โดยโดโลไม้ไม่รู้จะเอาตัวไหนมาแก้แล้วอ่าไอ้โดโลไม้ผสมกับน้ำหมักชีวภาพคือไอ้แกบอกว่าไอ้หน่อกล้วยกับหน่อไม้เนี่ยที่แกเอาไปหมักนั่นแหละ เอามาผสมแล้วก็มาหว่าน
ปีนี้ลองดูหว่านแบบนี้เสร็จแล้วก็มีน้ำมาซ่อมดูผมว่า พอได้อยู่บ้าง
พอได้อยู่
ครับก็นี่หว่านตัวนี้ไปแล้วซ่อมได้อยู่ ก็พอได้อยู่ ถามว่ามันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมยัง ปีเดียวไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ลักษณะดินแบบนี้ต้องประมาณ สามสี่ปีนั่นถึงจะได้ผลตอบแทน ถามว่าหว่านปีนี้มันจะได้ผลปีนี้ไหม
ไม่ได้ฮะ
ก็ผม ว่าไม่ได้เลยดินดินตัวนี้ไม่ได้ ปีนี้ถามว่าปีนี้ผลผลิตดีไหม ไม่ดีเลยผมตอบตอบได้ก่อนเลยว่าไม่ดีเลยจะเป็นเม็ดลีบ
มันมันออกรวงมาก็จริงแต่มันไม่มีเม็ดอ่ะ
เนี่ยถึง ถึง ถึงระยะเวลาออกรวงมามันต้นมันก็งามแต่ถามว่าเม็ดเต็มไหมไม่เต็มลีบเม็ดลีบครับ เพราะอะไรใส่ปุ๋ย เยอะเกินไป แล้วเอาเอาปุ๋ยมากองไว้ตรงนี้ แต่ถ้า เมื่อไรมันจะเม็ดเต็ม นับปีจากปีนี้ปีที่สอง ยังไม่เต็มนะ ปีที่สามนี่เม็ดเต็มเม็ดดีเม็ดสวย
ที่สุรพาเนี่ยมัน
ไอ้นี้คือ
ไม่
เขาเรียกว่าดินเป็นกรดเป็นด่างสามสองอย่างนะ
เนี่ยใบไม้เงี้ย
นี่เป็น คือตัวนี้ ข้าวตัวนี้ ถ้าเราใส่ปุ๋ยเคมีไปมันก็งาม พอหมดฤทธิ์จาก เคมีจากปุ๋ยมันจะกลายเป็นสีม่วง
เป็นเหมือนเดิมอย่างนี้เลยอีกไหม
ครับเป็นนี่
แล้ววิธีแก้ล่ะ
วิธีแก้ก็โดโลไมต์
อีก
หมดแล้ว
โดมีวิธีแก้คือโดโลไมต์กับน้ำหมัก
น้ำหมัก
แล้วก็ ถ้ามีปุ๋ยหมักดี แต่ห้ามใช้ปุ๋ย
อ๋อ ปุ๋ยเคมี
ปุ๋ยคอกสด
อ๋อข้าวสดไม่ได้
ถ้าปุ๋ยคอกสดมันจะเพิ่มกรดอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
ถ้าเอาไปหมักก่อนแล้วมันจะ ไม่มีกรด
อืม อ่าใบจุดๆแล้วก็ใบแดงๆจุดๆเนี่ย เขาบอกว่าเขา หว่านปุ๋ยเคมีไม่ได้ มันพอหว่านสักพักหนึ่งก็เขียวขึ้นมา พอหมดฤทธิ์ปุ๋ยอ่าเป็นจุดไปอีก
ลักษณะของ ข้าวตัวนี้ดินตรงนี้มันจะเป็นเป็นกรดถ้ามันเริ่มหมดสภาพปุ๋ยแล้วมันจะเป็น กลายเป็นใบไม้แล้วก็เป็นใบสีม่วงม่วง
มัน มันเกี่ยวไหมที่ว่ามันไม่มีน้ำแช่เนี่ย
มีน้ำไม่มีน้ำก็เหมือนกัน
เหมือนกันอย่างนี้เลย
ครับ
นาแปลงนี้เหมาะที่จะมาศึกษาปัญหาของดินจริงๆนะครับ มีทั้งดินเป็นกรด ดินเป็นด่าง และดินเป็นกรดเป็นด่างเลยนะครับ
มันเป็นอะไรอ่ะมันเป็นกับสภาพดินที่ว่าอย่างดินภาคอีสานนี่มันจะไม่ค่อยมีสภาพดินที่มันสม่ำเสมอไง มันก็อย่างเวิร์กนี่กับดินนี้เวิร์กนี่กับดินนี้ เราก็ต้องคอยเอาไอ้ไอ้สารนู่นมาปรับดินนี้ไอ้สารนี้มาปรับดินนู่นแต่ก่อนก็ปล่อยตามธรรมชาติน่ะ
สำหรับการแก้ไขปัญหาเรื่องดินในเบื้องต้น ต้องอาศัยเจ้าโดโลไมต์กับน้ำหมักไปก่อน แล้วค่อยหาวิธีการแก้ไขปัญหาไปเรื่อยๆ เพราะเรื่องของดินเองนั้นก็มีการเปลี่ยนแปลงตลอดการเพาะปลูก
ใช่ มันเป็นแปลงที่เราใช้แข่งขันกันว่าเออถามว่า เรา อยากได้ผลผลิตเยอะไหมแน่นอน เราทำก็ต้องการผลผลิตเยอะอยู่แล้ว แต่ว่าในเมื่อสภาพดินเราไม่ได้เงี้ย ก็ต้องช่วยเหลือกันสมาชิกเราต้องมาช่วย มาช่วยดูแลหน่อย
ในแปลงนี้มีข้าวที่มันสวยๆและดีมันมีไหมมีบ้างไหม
ก็นี่แหละ ข้าวที่สวยตัวนี้ถ้าโดนน้ำมาสวยอยู่ตัวนี้ อันนี้ไม่เป็นโรคนะ
ใบตั้ง เดี๋ยวตอง
อันนี้คือมันขาขาดน้ำเฉยๆ ถ้าโดนมีน้ำมันจะสวย แต่ตัวนี้มีน้ำไม่มีน้ำก็ สภาพเหมือนเดิม แต่ถามว่ามันสวยสวยแต่เม็ดไม่ค่อยเต็ม
พี่เด็ ทำยังไงหน้าผมจะมีน้ำล่ะพี่
ก็
ถามเทวดา
ถามเทวดา
แล้วผมเทวดาอยู่ที่ไหนล่ะ
ก็หาเอาเองตัวเนี้ย
โอ้
ผมก็ ยังไม่รู้ผมติดต่อเบอร์ยังไม่ได้เลย
The Farmer เกมเกษตรกรปีสอง สนับสนุนโดยโตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
ทีมศูนย์ข้าวชุมชนบ้านกระนังได้มีโอกาสเข้าร่วมการอบรมนะครับในการทำบัญชีครัวเรือนจากเจ้าหน้าที่จากกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ และตอนนี้นะครับก็ถึงเวลาที่พวกเขาจะต้องส่งกันบ้านแล้วล่ะครับไปติดตามดูกันว่าผู้เข้าแข่งขันให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากน้อยขนาดไหนครับ
ลงต้นทุนไร่ใช่ไหมห้าไร่นี้ ช่องนี้
วันนี้สมาชิกทีมศูนย์ข้าวชุมชนบ้านกระหนังอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์
ถ้าอย่างนี้มันหมดเร็ว ตามตัวอย่าง ตามตัวอย่างเขาให้ลงอย่างนี้แหละตามตัวอย่างถูกแล้วเหรอลงตามตัวอย่างนี้เออถูก
จะต้องส่งการบ้านวิชาการจดบันทึกบัญชีครัวเรือนกันแล้ว
ถูกแล้วลงตามตัวอย่างแต่ถ้าเรา
ดูสิว่าจะวุ่นวายกันขนาดไหน
สมุดนี้เป็นของเราเป็นของเราเลยนะครับ ให้เขียนลงไปเลยตามความเข้าใจของเราก่อนสิบไร่ทั้งหมดเท่านี้ใช่ไหม
เลยเนี่ยก็โอ้ย
อันนี้ตั้งแต่ไถด่ามาอย่างนี้นะครับต้นทุนใส่ต้นทุนมาถามกันเออในโครงการนี้เขียนยังไง
วันที่
เนาะ
จ้า
เอออย่างเนี่ยเนี่ยคนนี้ก็ทำโอเคในโครงการเนี่ยเห็นไหมตั้งแต่ ส่วนมากทำถูกทำถูกแต่ที่ อ่าแต่ที่ให้แยกว่าในโครงการกี่ไร่กับภาพรวมของตนเองทั้งหมดนั้นกี่ไร่คือ มีส่วนน้อยที่ยังไม่แยก แต่ส่วนมากนี้ทำได้ทำได้ทุกคน
ท่านเจ้าหน้าที่มาตรวจก็ผ่านครับ เพราะตอนท่านมาตอนแรกท่านอธิบายชัดเจนอยู่ครับว่าเออให้แยกครัวเรือนรายรับรายจ่ายของครัวเรือนให้ใส่ต่างหาก บัญชีต้นทุนการผลิตให้แยกต่างหากแยกส่วนที่ห้าไร่ต่างหากแล้วก็ ส่วนที่ทั้งหมดอีกต่างหากเป็นสัดส่วนอยู่ครับ
แล้วก็จดเกี่ยวกับการทำนาอะไรจ่ายค่าไถดะไถแปร ว่าประมาณเท่าไหร่ห้าไร่เนี่ย แล้วก็ค่าหยอดเมล็ดพันธุ์ข้าว รวมไปห้าไร่นี้ก็เจ็ดร้อยห้าสิบบาท ค่าเมล็ดพันธุ์หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาท
ที่ที่เข้ามาดูบอกว่าพี่ทำถูกต้องแล้ว และเหลือที่ว่า
ถาวรแกซื้อมาห้าแสนหกใช่ไหม
รายรับรายจ่ายเวลาเราเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วจะบวกลบ
ห้าแสนหกครับ
แล้วจะได้กำไรเท่าไหร่
ถามว่า
จากหักจากต้นทุนแล้ว
ซื้อมาไถตัวเองหรือรับจ้างด้วย
เหลือช่วงที่
เห็นไหม
เก็บเกี่ยว
รับจ้าง
ต้องแยกกันค่าอาหารค่า
แกจะบวกค่าน้ำมันด้วยนะ
อ่ะค่าใช้จ่ายค่าลูกไปโรงเรียน อันนี้จ่ายอีกสมุดอีกอีก บัญชีอีก อีกหน้าอีกหน้าหนึ่ง
ของใช้เจ็ดห้าหกร้อยบวกหนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดแปดห้าเนี่ย อันนี้ห้าร้อยรวมนี้ อันนี้ห้าร้อย อ่าห้าร้อย ห้าร้อย เอาที่มาพบครั้งแรกก็คือทุกคนทำบัญชีรับจ่ายในครัวเรือนได้ แต่ไม่มั่นใจตัวเองว่าตัวเองลงลงถูกไหมเท่านั้นเองนะครับ ก็เลยแนะนำให้เขาว่าลงไปเลยไม่มีผิดเพราะว่ารายการที่เกิดขึ้นนี่ให้เอาตัวเลขไปหยอดตามรายการเฉยๆนะครับทุกคนลงลงถูก ทั้งหมดลงทั้งหมด ที่มาเจอนะครับแต่จะขาดช่วงที่ว่าตัวเองกลัวลงไม่ถูกก็เลยว่าไม่ได้ลงต่อเนื่องเท่านั้นเอง นะครับลงไม่ลงต่อเนื่อง ทำได้นะครับในบัญชีรับจ่ายในครัวเรือน
ในอาชีพเรามีรายได้เท่าไหร่ แล้วอาชีพเสริมเรารับจ้างมาได้เท่าไหร่แล้วก็รายจ่ายคือเราจ่ายส่วนไหนมั่ง ส่วนไหนที่ว่าต้องจ่ายแบบว่าเออจ่ายแบบ จากความจำเป็นจริงๆหรือว่าจ่ายฟุ่มเฟือย เมื่อก่อนถ้าเราไม่ทำจะไม่รู้แต่นี่โอพอว่าเออรู้ค่าน้ำค่าอะไรหรือค่าอื่นๆ
ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้แบ่งสมาชิกออกเป็นกลุ่มกลุ่ม เพื่อให้คนที่มีความเข้าใจในเรื่องการจดบันทึกเป็นพี่เลี้ยงให้กับคนที่ยังทำการกรอกตัวเลขและแยกประเภทของรายรับรายจ่ายไม่ได้ ถือว่าเป็นวิธีการจัดการกลุ่มที่ดีนะครับ
อืมแน่វា មិនចុះ
ใช่ เอออย่างวันนี้วันนี้ค่าอาหารร้อยหนึ่งใช่ไหมของใช้
เออ
นี่ค่าน้ำมันค่าอันนี้ก็เองกระดาษนี่ไงแกนะ
ของใช้อันนี้เซอร์
ให้ลูกไปโรงเรียนสามคนก็ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง อันนี้อันนี้ดะตามนี่เลย
เออเจ้าก็แค่มุ้ยและเองก็รวบรวมมาบวกไรเนาะแล้วสุดท้ายเองก็คือ
และ
เอ่อเจ้าหน้าที่เขามาแนะนำให้ทำบัญชีครัวเรือนแล้วเราสนใจ สนใจแล้วเราก็เริ่มทำตั้งแต่เขาให้ทำนะคะ ลงทุกวันค่ะ เพราะแฟนไปทำงานรับทุกวันเราก็จดลงทุกวัน เราใช้ทุกวันอย่างนี้นะคะ ตั้งแต่เริ่มทำมาเราก็รู้ว่าเราใช้จ่ายมากกว่ารายรับ จะจะทำไปเรื่อยๆ เพื่อจะได้รู้ว่าเราใช้เงินยังไง และควรออมยังไงอย่างนี้ค่ะ
เอาเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ เก้าสิบเกือบเกือบเต็มร้อยแล้วนะครับที่ทำได้เพราะว่าจากที่พบนี่มาเกือบทั้งหมดมีอยู่คนเดียวที่ว่า แกเขียนหนังสือไม่ได้ อยู่สองตายายเขียนหนังสือไม่ได้เท่านั้นเองนะครับแต่ก็จะให้คนอื่นเป็นพี่เลี้ยงช่วยบันทึกให้
ก็คือชัดเจนครับได้ครับเมื่อเมื่อกี้ตรวจดูแล้วว่าผ่านได้แล้วก็ให้ผมเป็นตัวแทนถ้าใครไม่เข้าใจก็ให้มาปรึกษาแล้วก็ให้ผมช่วยดูให้กลุ่มทางนู้นอีกทีหนึ่งครับ
ก็สามารถแนะนำได้ค่ะ เรื่องการทำวิธีบัญชีครัวเรือน ว่าเราต้องจดแบบไหนเวลาค่าใช้จ่ายในการทำนา
The Farmer เกมเกษตรกรปีสอง สนับสนุนโดยโตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
สำหรับการแข่งขัน The Farmer เกมเกษตรกรในปีนี้นะครับ นอกเหนือจากที่ผู้เข้าแข่งขันจะได้ร่วมทำการแข่งขันแล้ว พวกเขายังจะได้รับองค์ความรู้ต่างๆ อย่างมากมายจากหลาย ๆ หน่วยงานครับ และในปีนี้ก็เช่นกัน ทางบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ได้นำตัวแทนสมาชิกจากทั้ง ห้า ทีม ไปเยี่ยมชมโรงสีข้าวรัชมงคล โรงสีข้าวแห่งนี้มีความเป็นมาอย่างไร ไปติดตามกันเลยครับ
พิสถานเอ้ย สองมือลูกถือข้าวราชมงคล ข้าวที่ดนความสุขที่เพียงพอความสุขที่เพียงพอเช่นคำที่พ่อสอนไว้อีกทั้งลูกขอพิสถานให้พ่อของไทยจงแข็งแรงพ่อของไทยจงแข็งแรง ลูกกราบลงธรณีขอพรนี้จงเกิดเอ่ย
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้นเมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดได้มีส่วนร่วมในการดำเนินตามรอยพระยุคลบาทโดยทรงมีพระราชดำรัสให้จัดสร้างโรงสีข้าวขึ้นอีกทั้งยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จำนวน หกแสน บาทเพื่อเป็นทุนเริ่มต้นในการก่อตั้งโดยมีพระราชประสงค์เพื่อเป็นการช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตให้แก่เกษตรกรในท้องถิ่นให้ดีขึ้น ด้วยการรับซื้อข้าวเปลือกจากชาวนาและสหกรณ์การเกษตรของชุมชนในราคายุติธรรมพร้อมจำหน่ายข้าวสารในราคาเหมาะสมโดยมิได้หวังผลกำไรจากการดำเนินงาน
ก็ วัตถุประสงค์ในการตั้ง โรงสีข้าวราชมงคลหรือบริษัทข้าวราชมงคลจำกัดเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะ ช่วยเหลือนะครับ ชาวนา ที่อยู่ในละแวกจังหวัดฉะเชิงเทราหรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับ รวมถึงช่วยเหลือ เป็นสวัสดิการให้กับพนักงานของบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยนะครับตรงนี้นะครับ จะได้รับประโยชน์จากโครงการนี้หลายฝ่ายด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นชาวนาเองที่เป็นผู้ผลิตข้าวสามารถขายข้าวที่ในราคา ไม่โดนเอารัดเอาเปรียบนะครับในราคายุติธรรมส่วน กลุ่มของพนักงานของบริษัท ข้าวราชมงคลเองหรือกลุ่มบริษัทโตโยต้าเองเนี่ยนะครับก็จะได้ซื้อข้าวในราคาที่ไม่แพง นะครับและก็เป็นข้าวที่มีคุณภาพดีนะครับ
นอกจากนี้วัตถุดิบที่เป็นผลพลอยได้จากการสีข้าวอาทิแกลบรำและปลายข้าวยังได้นำไปจำหน่ายให้กับเกษตรกรภายในชุมชนในราคาย่อมเยาเพื่อนำไปเลี้ยงสัตว์หรือทำปุ๋ยสำหรับเพาะปลูกได้อีกทางหนึ่งซึ่งนับได้ว่าเป็นวงจรเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริ
พูดถึงตัวเมล็ดข้าวนะฮะที่จะนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับทางของเรานะครับ แยกออกเป็นส่วนๆนะครับก็คือส่วนที่หนึ่งก่อนส่วนที่เป็นเขาเรียกข้าวสารนะฮะหรือเรียกว่าต้นข้าวเนี่ย เราจะจำหน่ายนะฮะสำหรับผู้บริโภคส่วนที่สองจะเป็นส่วนของ ข้าวหักหรือปลายข้าวเนี่ย ของเราเนี่ยจะขายให้กับทางฟาร์มที่เลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงเลี้ยงไก่ ที่เป็นเกษตรกรที่อยู่ ในจังหวัดฉะเชิงเทราหรืออยู่เขาเรียกบ้านใกล้เรือนเคียงนะฮะของเรา ได้เอาไปใช้ประโยชน์นะครับ รวมถึง รำข้าวนะฮะรำข้าวนี่เราก็ส่วนหนึ่งเราก็แบ่งขายให้กับเกษตรกรเพื่อไปเลี้ยง เป็ดเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่นะครับและอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราจะแยกออกมานะครับเพื่อบีบเป็นน้ำมันรำข้าวนะฮะปัจจุบันนี้บริษัทข้าวราชมงคลเนี่ย มีน้ำมันรำข้าวนะครับ ที่ทำการ อัดแคปซูลนะครับแล้วก็ผลิต จำหน่ายในกลุ่มกลุ่มของบริษัท โตโยต้าเราเองครับ แล้วก็ในส่วนของแกลบ นะฮะจะเห็นว่าเป็นส่วนสุดท้ายที่หลายๆโรงงานเนี่ย โรงหลายๆโรงสีเนี่ยเป็นปัญหานะฮะเป็นปัญหาเพราะว่ามันเป็นเหมือนกับขยะแต่ปัจจุบันนี้เราได้เอาแกลบพวกนี้นะครับไปใช้ในในเล้าเป็ดในการปูเล้าเป็ดเล้าไก่และส่วนหนึ่งถ้าเกิดเหลือเราก็จะไปใช้เป็นเชื้อเพลิงอะครับส่งไปเป็นเชื้อเพลิงในในโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้าครับผมเพราะฉะนั้นเม็ดข้าว หนึ่งเม็ดเนี่ยเกือบจะไม่เหลืออะไรเลยนะครับเราจะใช้ประโยชน์จากตรงนั้นนะฮะหมด ทุกส่วนของของเมล็ดข้าวครับ
และวันนี้ถือเป็นโอกาสที่ดีที่เหล่าตัวแทนสมาชิกทั้ง ห้า จังหวัดของผู้เข้าแข่งขัน The Farmer เกมเกษตรกรปี สอง ได้เข้าเยี่ยมชมโรงสีข้าวต้นแบบ ที่ถือเป็นโรงสีข้าวที่ได้คุณภาพทำให้เหล่าสมาชิกทั้ง ห้า ทีมเก็บเกี่ยวความรู้กลับบ้านกันไปเต็มๆ และนี่ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่บริษัทโตโยต้าจัดขึ้น เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้พี่น้องเกษตรกรที่เป็นตัวแทนจากศูนย์ข้าวชุมชนทั้ง ห้า ภาคได้เข้ามาเยี่ยมชม และรู้จักบทบาทภารกิจของโรงสีข้าวรัชมงคล
พวกผมรู้สึก ดีใจครับที่ทางโตโยต้าเล็งเห็นความสำคัญของเกษตรกรที่จัดวิทยากรมาแนะนำให้ทางศูนย์ของเราครับผม
ดีใจครับที่ว่ามีโครงการโรงสีของราชมงคลอย่างเนี้ยครับ เพราะทางนี้ ได้ทำแบบเกษตรพอเพียงครับ
ที่มานี่คือแบบส่วนใหญ่คือการ ทำแบบผสมผสานคือของโครงการของหลวงที่นี่คือครับมือพื้นที่ของเขามีครบวงจรครับ
มาเยี่ยมชมนะครับ ก็ได้ความรู้ เพิ่มเติมไปเยอะนะครับ ที่อาจารย์บอกว่า ทุกอย่างนั้นมันอยู่ที่ดิน ถ้าดินเราดีแล้วนะครับ ทำอะไรก็ดีหมด
ที่เรามาดูข้าว โรงสีนี้เราจะไป ปรับปรุง ศูนย์ของเรา เพราะศูนย์ของเราก็ สีข้าวรับประทานกันเองอยู่แล้ว
ซึ่งโรงสีข้าวรัชมงคลเป็นหนึ่งในโครงการที่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดดำเนินการอย่างต่อเนื่องในการมุ่งส่งเสริมสังคมไทย ที่ดำเนินรอยตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง และนับเป็นความภาคภูมิใจ ที่โตโยต้าได้มีส่วนร่วมผลักดันในการเจริญเติบโตของสังคม สมดังปณิธานที่ยึดถือและปฏิบัติมาตลอดระยะเวลา สี่สิบห้า ปีของการดำเนินกิจการของโตโยต้าในประเทศไทย ข้าวรัชมงคล โรงสีข้าวตามแนวพระราชดำริ ข้าวทุกคำจำจากคำพ่อสอน
อย่าลืมส่งแรงใจให้กับผู้เข้าแข่งขันจากทีมศูนย์ข้าวชุมชน บ้านกระนังอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ให้พวกเขาก้าวขึ้นสู่การเป็นสุดยอดศูนย์ข้าวชุมชนต้นแบบด้วยนะครับ คุณผู้ชมสามารถส่ง เอส เอ็ม เอส ให้กำลังใจผู้เข้าแข่งขัน โดยการพิมพ์ เอฟ หนึ่ง เชียงราย เอฟ สอง บุรีรัมย์ เอฟ สาม อยุธยา เอฟ สี่ ราชบุรี และ เอฟ ห้า นครศรีธรรมราช ส่งมาที่หมายเลข สี่สองสอง หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ ครับทุกๆข้อความของคุณผู้ชมจะถูกนำไปรวบรวมเป็นคะแนนโหวตให้กับผู้เข้าแข่งขัน แล้วกลับมาร่วมกันค้นหาสุดยอดศูนย์ข้าวชุมชนต้นแบบได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
พิสถานเอ้ย สองมือลูกถือข้าวราชมงคล ข้าวที่ดนความสุขที่เพียงพอความสุขที่เพียงพอเช่นคำที่พ่อสอนไว้อีกทั้งลูกขอพิสถานให้พ่อของไทยจงแข็งแรงพ่อของไทยจงแข็งแรงลูกกราบลงธรณีขอพรนี้จงเกิดเอ่ย